สวัสดีครับ สวัสดีคนดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็มีของมาแจกให้เหมือนเดิมนะครับผมอ่าสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง ดูคลิปให้จบด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับผมกิจกรรมรับโค้ดรับบัตร Garena รับเพชรฟรีนะครับผม อ่าก่อนที่เราจะมาแจกของรางวัลกันเนี่ยผมขอกดรับกิจกรรมกันก่อนนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า รางวัลนะครับผมตรง clan นะครับถ้าใครสนใจอยากเข้า clan ก็สามารถสมัครเข้ามาได้เลยนะครับผมกดรับทุกคนนะครับ ไอ ดี clan ก็ สามศูนย์สองเก้าสี่เจ็ดศูนย์สี่ นะครับผม อ่าตรงนี้ก็จะเป็นอ่ากิจกรรมนะครับผม กิจกรรมนะครับก็จะมีสะสมรางวัลนะครับผมให้เรามาแลกเปลี่ยนเอามีกระเป๋าบัตรฟ้าบัตรส้มแล้วก็ skin ice wall skin ปืนด้วยนะครับผม นี่ก็จะเป็นร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับผมให้เราสะสมโทเค็นนะครับผมมากดแลกเอา อ่าสุดตัวละครก็มีอย่างแจ่มเลยนะครับผมของให้แลกก็มีเยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้ก็โทเค็นนะครับผมแลกเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับผมตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมให้เรากดรับเอานะครับ คืออ่าเล่นโหมดปกติหนึ่งเกมเล่นโหมดอ่า สี่ วี สี่ หนึ่งเกมนะก็ได้รับอย่างละหนึ่งไปนะครับผมให้เราสะสมแล้วก็มากดแลกเอาของรางวัลตรงนี้นะครับผมกิจกรรมจะถึงจน อ่าวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอ่าสอบโทเค็นนะครับ นี่ก็เป็นอ่ามินิเกมพุ่งเป้าให้เราลงอ่ากิจกรรมนะครับผมสะสมมาแต้มพุ่งเป้านะครับผม เพื่อ <coughs> ไปอ่ารับร่มซูซี่ฟรีนะครับผมสุดเท่ นี่ก็จะเป็นโหมดฟุตบอลนะครับ เล่นโหมดฟุตบอลหนึ่งเกมก็จะได้รับฟุตบอลสามลูกนะครับเล่นโหมดฟุตบอลสามเกมก็จะได้รับบัตรฟ้าเล่นโหมดฟุตบอลห้าเกมก็จะได้รับ อ่าบอลไฟนะครับผม ตรงนี้ก็เป็น อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผม ตั้งแต่วันที่สามนะครับผมถึงวันที่สิบสองนะครับผมเดือนจะมานี่เองครับผมหมดเดือนนี้กิจกรรมตัวนั้นก็น่าจะเริ่มขึ้นนะครับผม ตัวนี้ก็ FF บี เอส นะครับผมล็อกอินเก้าวันนะก็ได้รับ skin รถอ่าบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมแล้วก็บัตรสร้างห้องอะไรต่างๆนี่นะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผม อ่าสลับใครที่ใส่โค้ดมาเป็นก็กดมาตรงที่ประกาศนะครับผมแล้วก็กดตรงมาที่แลกโค้ดไอเทมนะให้เราล็อกอินเข้าไปนะครับตรงนั้นมันก็จะมีที่ อ่าใส่โค้ดไอเทมนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีของมาแจกนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่อ่าเป็นโค้ดไอเทมนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นบัตร Garena นะครับผมให้ทุกคนสุ่มเพชรเอาตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบถึง สี่ร้อยแปดสิบนะครับผม อ่าสำหรับใครที่เข้ามาใส่แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับสำหรับใครที่มาช้านะครับก็อย่าลืมทำตามที่บอกนะครับผม กดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยนะครับผมนอกจากบัตร Garena ก็มีโค้ดมาแจกให้นะครับผม ก็คอมเมนต์นะครับผมพร้อม ยู ไอ ดี ลงด้านล่างเลยนะครับผม อ่าตรงนี้ก็จะเป็นบัตร Garena นะหนึ่งใบ เอาไปใส่ได้เลยนะครับผมสามารถใส่ได้หนึ่งคนนะครับสำหรับใครที่มาซาก็อย่าลืมทำตามที่บอกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเข้ามาแจกบัตรจำนวนหนึ่งใบนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย